อย่างพระพุทธเจ้าของเราสัจธรรมที่ทำให้คนคนนั้นเป็นพระพุทธเจ้ายังอยู่ ไม่หนีไปที่ไหน ก็ได้เกิดเป็นพระพุทธเจ้าสององค์ที่นี่ องค์หนึ่งก็ได้เป็นรูปองค์หนึ่งก็ได้เป็นนาม นะ ธรรมะที่แท้จริงนั่นแหละพระพุทธเจ้าจึงสอนอานนท์ ให้ท่านประพฤติไปเถอะให้ท่านปฏิบัติไปเถอะ ท่านจะงอกงามในพระพุทธศาสนา ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั่นก็เห็นเรา ผู้ใดเห็นเราผู้นั่นก็เห็นธรรม นี่ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงถึงเป็นอย่างนั้น ฟังอย่างหนึ่งพระพุทธเจ้าก็เป็นธรรมพระธรรมก็เป็นพระพุทธเจ้า มันสับสนกันไอ้ความจริงมันเป็นอย่างนี้ไอ้พระพุทธเจ้าแต่ก่อนก็ยังไม่มีจะได้เรียกชื่อว่าขนานชื่อของท่านมาเป็นพระพุทธเจ้าก็ในเมื่อที่ท่านมารู้ธรรมอันนี้เท่านั้นแหละ แต่ก่อนก็เป็นชีธาตุรัตกุมาร ถ้าพูดมาถึงตรงนี้ก็เหมือนกันกับเรานั่นเองนะ เราก็เป็นตาสีตาสาตามีตามาอยู่อย่างนั้นแหละ นะถ้าเรามาบรรลุถึงธรรมมันแท้จริงแล้วนะมันก็จะเป็นพระพุทธเจ้าอย่างเดียวกันนั่นแหละไม่แปลกกันหรอก อย่างนั้นให้ญาติโยมทั้งหลายว่าให้เข้าใจว่าพระพุทธเจ้ายังอยู่นะ เข้าใจซะวันนี้ว่าพระพุทธเจ้ายังอยู่ เราทำที่ไหนที่ไหนคือมันเป็นสัจธรรมแล้วเราทำชั่วอยู่ที่นี่ ไม่เป็นไรหรอกไม่มีใครเห็นจะไปว่านะพระพุทธเจ้าเห็นนะ ท่านยังอยู่ทุกวันนี้ยังพยายามคอยจะประคับประคองพวกเราให้เดินทางให้มันถูกต้องอยู่เสมอแต่เราไม่เห็น แต่เราไม่รู้เรื่อง อย่างนั้นผู้ประพฤติปฏิบัติแล้วเนี่ยจะทำความดีความชั่วที่ท่านไม่ได้สงสัยแล้ว ก็ว่าท่านมีพยานอยู่แล้วไม่ได้สงสัย จะทำชั่วที่ไหนมันก็มีแหละทำไมไม่มีไม่มีใครเห็นก็เราล่ะเห็นเรา นะ เออนะไปทำชั่วที่ไหนไม่มีใครเห็นไม่มีละไม่มีใครเห็นก็เราเห็นเราละ อย่างนี้ อย่างนั้นทำชั่วที่ไหนทำดีที่ไหนไม่พ้นท่านเรียกว่ากรรม มันรู้ตามก็ความจริงนะคือความจริงในการกระทำมันมีอยู่แล้ว นั่นพระพุทธเจ้าก็มาตรัสคำตรัสรู้ไอ้ความจริงอันนี้ ไอ้ความจริงอันนี้จึงประพุทธเป็นพระพุทธเจ้าต่อไปในโลกอันนี้ ถ้าใครทุกคนเธอมาประพฤติปฏิบัติบรรลุ คุณธรรมคือความจริงเช่นนี้ มันก็เปลี่ยนเป็นพระพุทธเจ้า เป็นท่าน ท่านผู้สอนในประชุมชนประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจที่เรียกว่าพระพุทธศาสนาชื่อพระพุทธเจ้า อย่างนั้นพระพุทธเจ้ายังอยู่นะจงดีใจเถอะอย่าไปเสียใจเลย บางคนนึกโมโหแหมถ้าพระพุทธเจ้ายังอยู่ฉันไปแล้วละแน่ เอากันซะอย่างนั้น นี่ไอ้ความเป็นจริงคือความจริงนั้นมันยังอยู่ที่เราทำไปนี้มันถูกความจริงหรือผิดความจริงมันก็ถูกก็ผิดของมันอยู่นั่นก็เรียกว่าพระพุทธเจ้าโดยนามธรรมยังมีอยู่ เออฉะนั้นผู้ประพฤติปฏิบัตินั้นท่านจึงเคารพ เคารพทำไมก็ท่านเห็นพระพุทธเจ้าอยู่นั่นน่ะ นั่งอยู่นี่ก็เหมือนพระพุทธเจ้าอยู่ต่อหน้านี่เดินก็เหมือนพระพุทธเจ้าต่อหน้านี่ ไปไม่ได้แล้วนั่นท่านเห็นประจักษ์ในใจของท่านท่านจึงเคารพ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ สม่ำเสมอนั่นไม่จืดจาง อย่างนี้ไม่ได้ละก็เพราะท่านเห็นว่าอยู่ในใจของท่านอยู่แล้วมันเห็นอยู่อย่างนี้ ว่ามันไม่หายไปตรงไหน เห็นอย่างนี้ก็เดี๋ยวเราเห็นธรรมะเห็นธรรมะก็เห็นพระพุทธเจ้า นี่ มันเป็นอยู่อย่างนี้ ฉะนั้นจึงว่าเมื่อเราเห็นพระพุทธเจ้าก็เห็นธรรมะ เช่นนั้นไปนั่งที่ไหนก็ได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าอยู่ทุกเวลาแหละ เอาติ เดินอยู่เราก็ได้ฟังธรรมพระพุทธเจ้าอยู่ นอนก็ได้ฟังธรรมพระพุทธเจ้าอยู่อันนี้อาตมาศีรษะจะแตกไปฟังธรรมท่านอาจารย์มั่น เออฮะท่าน ปฏิบัติไปเถอะเนี่ยไปฟังธรรมพระพุทธเจ้าหรอกนั่งอยู่ใต้ต้นต้นไม้ก็ฟังธรรมท่านอยู่อย่างนั้นนั่งก็นอนนอนก็ฟังธรรมนั่งก็ฟังธรรมอะไรอยู่ อาตมาคิดไม่ได้เลย คืนไม่ใช่ไม่ใช่ของคิดเอา นะไม่ใช่ของคิดอันนี้ มัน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 จะเกิดมาจากความบริสุทธิ์ นะ ไอ้จำของคันท่านเนี่ยจะพิจารณาไงไม่ได้อย่างนี้ ไอ้ความเป็นจริงคือมันเห็นธรรมะนั่นเองนะไม่ใช่อื่นไกลมันเป็นธรรมะ จะเป็นต้นไม้จะเป็นภูเขาจะเป็นสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่มันเป็นธรรมะทุกอย่าง ดังนั้นอาตมาถึงไอ้ธรรมะอยู่ที่ไหนไอ้ธรรมะที่ว่าไม่มีธรรมะนั้นมันไม่มี ไม่มีมันเป็นธรรมะ ธรรมะคือธรรมชาติ มันเป็นอยู่อย่างนั้น ธรรมชาติอันนั้นมันก็เป็นธรรมชาติของมันเกิดดับของมันอยู่อย่างนั้น นะ ถ้าหากว่าเราจะใช้ธรรมชาตินั้นฝึกธรรมชาติอันนั้นอย่างกายของเราทุกวันนี่ จิตใจของเรามันเป็นธรรมชาติเนี่ย มันมีการกินมันมีการดับมันมีการนอนเป็นธรรมดาของมันเหมือนกับสัตว์ มันก็อาศัยเท่านั้นแหละแต่ว่าสัตว์ทั้งหลายนะมันไม่รู้ภาษากันมันเป็นอภัพสัตว์นะ สั่งสอนไม่ได้มันสมองมันช้าเกินไป ไม่เหมือนมนุษย์เรามนุษย์เรามันมันสนองมันเร็วมันไว นี่มันไว เมื่อเรามาพูดอันหนึ่งคือท่านจึงจะเป็นพัพพสัตว์ควรตรัสรู้ธรรมได้ของเรา อย่างร่างกายหรือจิตใจของเราเนี่ย มันจะเห็นชั่วเห็นอะไรทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เห็นมามีครูบาอาจารย์มาสอนมันก็ค่อยๆเข้าใจมันไว ค่อยๆเข้าใจมันไวมันไวเข้าใจมันง่าย มันง่ายกว่าสัตว์อย่างอื่นมันง่ายกว่าสัตว์เดรัจฉานนี่ สัตว์ป่ามันเป็นสัตว์บ้านเป็นสัตว์มนุษย์ สัตว์มนุษย์ สัตว์มนุษย์นี่มันก็หายากนะ หายาก คำสอนของพระกันหน่อยจะเป็นมนุษย์นี่มันก็ยาก นี่ก็คิดยากนะ คิดไม่เคยถึงหรอก คือคือยังไม่รู้จักมนุษย์ที่แท้จริง อย่างนี้ถ้าเรามองมองมนุษย์จะเกิดยากทำไม เกิดทีละสองก็ยังมีเลย <laughs> เราก็คิดไปอย่างนั้นก็ไม่ยากนี่นั่นมนุษย์ซึ่ง ไม่มีคุณธรรมอย่างนั้นมันก็เป็นมนุษย์แบบหนึ่ง มันยังไม่เป็นมนุษย์เอาชื่อเข้ามาโอนขึ้นมาเป็นมนุษย์เฉยๆ มันเป็นมนุษย์ติรฉานโนอย่างหนึ่งเหมือนกับสัตว์ติรฉานอย่างนั้น มนุษย์ที่จะเกิดมาในคุณธรรมที่เป็นมนุษย์เนี่ย เราเกิดมาเป็นเด็กไม่รู้เรื่องของมนุษย์ ไม่รู้จักประพฤติปฏิบัติอย่างไรไม่รู้คุณธรรมของมนุษย์ไม่รู้คุณสมบัติของมนุษย์ เมื่อโตมาแล้วเราฟังพ่อแม่ของเราสอนครูบาอาจารย์เราค่อยๆรู้ขึ้นมาก็เลยมีคุณธรรมเกิดขึ้นมาแล้วก็เลยเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ มันแปลกกันอย่างนั้น เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ขึ้นมาได้เมื่อมันเกิดเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ขึ้นมาเรียกว่ามนุษย์เพิ่งเกิดเดี๋ยวนี้ เนี่ย แล้วมันเกิดยากใครจะติดตามแล้วมันเกิดยากมันเกิดยากอย่างนี้ศีลธรรมนี้ใครจะต้องไปปฏิบัติมันปฏิบัติยากมันถูกอยู่ที่มันปฏิบัติยาก เช่นง่ายๆ ง่ายๆง่ายๆเป็น เวรทั้งห้าประการเนี่ย ศีลห้าไอ้ที่พวกเราพุทธบริษัททั้งหลายแน่ๆสัมปทานกันอยู่ทำกันอยู่เนี่ย อันนี้ก็คือคุณสมบัติของมนุษย์แท้ๆนะ ถ้าใครมีศีลห้าในใจของคนของตนทุกๆคนอย่างนั้นนะไม่ต้องมีอะไรแล้วมันหมด เด็ดว่าศีลธรรม ถึงแม้ว่ามันไม่พ้นทุกข์เป็นต้นก็อยู่ในความสงบระงับเป็นสัมมาชีวะในโลก ก็ยังไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันเนี่ย นะ ถึงมาเป็นมนุษย์อยู่เป็นสมบัติของมนุษย์แต่มันจะมีเกิดมีตายก็จริงหรอกแต่ว่าเกิดมาก็อยู่ในความสบายตายก็อยู่ในความสบายมันรู้จักอย่างนี้ ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันอันนั้นเป็นโลกมนุษย์แท้ๆที่สมบูรณ์ เนี่ยมันเป็นซะอย่างนั้น